ล้างรากค่ะ ส่งจันผาแล้วก็ ดินเอาไปไม่ไหวนะคะ ค่าส่งจะแพงมาก ที่สำคัญมันใส่กล่องไม่ได้นะคะ ก็เลยจะส่งแบบล้างราก แต่รากนางเยอะมากก็คงต้องตัดนะคะ แต่ว่าไปถึงลูกค้าก็สามารถลงกระถางได้เลยนะคะ ไม่ตายนะคะ เขามีรากเยอะ จันผาจะเป็นต้นไม้ที่ทนมากๆนะคะ ไปแต่โคนไปแต่ท่อนก็ยังรอดนะคะ อันนี้แม่ค้าจะล้างดินออกให้หมดนะคะ แล้วก็จะตัดแต่งรากให้นะคะ ให้เป็นรูปทรงที่เข้าไปในกล่องได้นะคะ ไม่แน่ใจว่ากล่องขนาด P1 นี้จะไหวไหม เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะสั้นอยู่นะ P1 P1 เคยส่งไซส์ที่มันเล็กกว่านี้ที่ขายต้นละ 80 บาทนะคะ ได้อยู่ แต่อันนี้ต้นนี้ปกติ 150 200 นะคะ แต่ว่าจัดโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ ลูกค้ารับแล้ว จริงๆว่าจะไม่ส่งทางไกลนะคะ เพราะว่ามันแพ็คยาก แต่ว่าพอดีลูกค้าอยากได้ก็เลยจะจัดให้นะคะ ห่อตุ้มไว้แล้ว ถ้าเปียกเดี๋ยวก็จะแกะห่อใหม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะชื้น เดี๋ยวมันจะชื้นไปในกล่องนะคะ แต่ก็ทำให้มันเป็นรูปทรงแบบนี้ไว้ก่อนไม่เป็นไร เปียกไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแกะแพ็คใหม่ ปกติส่งต้นไม้ขนาดใหญ่ทางไกลค่าส่งค่อนข้างจะคิดแพงนะคะ เพราะว่าหนึ่งค่าส่งเขาก็แพงอยู่แล้วนะคะสองแพ็คยากจริงๆนะคะ ลูกค้า ถ้ารับแบบชนมือเนี่ยราคาถูกลดแลกแจกแถมเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นส่งทางไกลนี่ ถ้าเป็นราคาปกตินี่ค่าส่งแม่ค้าคิดแพงนิดนึงนะคะ แต่ส่งได้ทั่วไทยค่ะ ยังไม่รู้เลยว่าค่าส่งรอบนี้จะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปทดสอบดูก่อนนะคะ อันนี้จะโอนให้ลูกค้าก่อนนะคะ แล้วก็คิดตังค์ทีหลัง พอดีเป็นเพื่อนกัน